สวัสดีนะคะ พี่น้องชมทะเล ชมทะเลจ้ะ ชมทะเลจ้า ทุกคนค่ะ มาร้านอาหารสาวเดือนก็ได้ พร้อมนุ้ยน้อย สวัสดีค่ะก่อน มาพร้อมนุ้ยน้อยกับพ่อใหญ่นี่แหละ ฮัลโหล
ฮัลโหลเฮ้ ฮัลโหล
ฮัลโหล อ่ะบรรยากาศดีดีพี่น้องนะ ริมเลอะไรพี่น้องค่ะ ร้านอาหาร สวยงามมาก สวยงามมากนะคะ ริมเล
ไอ้ไหม ไอ้
น้ำเปล่า
ว้าย
เอาแก้วเปล่ามาให้เราส่งคน แก้วเปล่ามา เอาแก้วเปล่ามา สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เป็นน้ำอย่างนั้นน่ะ
จ้า
โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องนะคะ มาชมบรรยากาศริมเลเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
แม่ เขาบอกว่า เอาเย็นๆหน่อยน้ำเขาก็เลยเอาแก้วไป
ร้านอาหารริมเลนะคะ อ่า
เอา
ร้านอาหารริมเลนะคะ
ทำไมแม่ไม่บอกเขาว่าไม่เอาเย็นน่ะ
อ่าไม่เป็นไร
เอาไอ้นั่น
ไม่เป็นไร บรรยากาศดีแฮงนะคะ มาริมเลพี่น้องจ๋านะชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ สะเดือนมาร้านอาหารริมเลพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนี่ยนะ สวยงามมากเลยนะคะ ยามแลง จ้า ขอบคุณค่ะ
เอา
จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะเลิกสวัสดีแล้ว
อ่า รออาหารนะคะ หวัดดีจ้าพี่น้อง มา มาชมบรรยากาศเด้อ กินข้าวริมเลมื้อนี้มา มื้อนี้มาร้านอาหารหม้องใหม่บ่เคยมาจักเทื่อนะคะ หากะมาพ่อใหญ่พามา แล้วก็หากะมาเทื่อแรกคือกัน เราเห็นอยู่ใน อ่า เห็นอยู่ใน อั่น โทรศัพท์เขาเจ้าแชร์ นะคะ แชร์ร้านอาหาร อ่า แม่น้ำเกาะสมุยนะคะทุกคน เราล่ะเห็นเราก็เลยมา พามาเทื่อแรก สวยงามอีหลีพี่น้อง สวยงามเดะ บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีแรง พากันสั่งกับข้าวกับน้ำแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้วก็รอก่อน เอาบ่น้ำเดี๋ยวนี้เอาบ่
หืม
เอาไหม
เดี๋ยวค่อยเอา
อา เดี๋ยวค่อยเอา รอก่อนนะคะ
น้ำมันเป็น
สั่งไปแล้วล่ะ รอพี่น้อง
ให้กินน้ำเนี่ย
ฮะ
ให้กินน้ำ
กินน้ำอะไร
แม่เหรอ แม่เหรอ
อันนี้ปอเปี๊ยะเอามาให้กินเล่นก่อน
เอามาให้กินเล่นก่อน
ทางร้านเอามาให้กินเล่นก่อน ปอเปี๊ยะนะคะ
กินรอ
ปอเปี๊ยะกรอบ มีน้ำจิ้มให้นำ น้ำจิ้ม
บรรยากาศดีจัง
กินเล่น กินรออาหาร
เกิดนะพี่พี่ฟูมอ่ะ
อืม